เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำนะคะ พวงมาลัยริบบิ้นนะคะ 5 แฉกนะคะ ตัวนี้จะเป็น 5 แฉก 5 เซนนะคะ อุปกรณ์ที่มีนะคะก็จะมีบล็อกดาวขนาด 5 แฉก 5 เซนแม็ก กรรไกรเข็มนะคะ เชือกฟางนิ่ม จะมาเริ่มทำตัวนี้นะคะเป็นสาย 16 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นของขนาด 5 แฉก 5 เซนนะคะ เราจะใช้สายริบบิ้นอยู่ที่ริบบิ้นเบอร์ 3 นะคะ หน้ากว้างเขาก็จะอยู่ประมาณ 15 มิลนะคะ หรือ 1.5 เซนนั่นเองนะจ๊ะ เริ่มจากการทำดอกนะคะ โดยจะใช้บล็อกดาวตัวนี้นะ ดอกของเรานะคะจะใช้ริบบิ้นเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 หน้ากว้างเขาก็จะอยู่ประมาณ 12 มิลนะคะ หรือ 1.2 เซนนั่นเองนะคะ วิธีทำดอกเนี่ยเรามีให้แล้วนะคะ อีกคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวแอดมินจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ซึ่ง 1 พวงเนี่ยเขาใช้ 2 ดอกนะคะ นี่เราก็จะทำประมาณนี้ ค่ะ เราจะทำไว้นะคะ 2 ดอกต่อ 1 พวงนะ ได้ 1 ดอกนะคะ แล้วก็จะทำเพิ่มอีก 1 ดอก ตัวเกสรตัวนี้ความยาวก็คือให้เขาม้วนได้นะคะ ให้เขาม้วนมาแบบนี้ได้อะค่ะ เพื่อเข้าพวงนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เราก็แกะน้องออกแบบนี้เลย นี่ เราก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ ได้ดอกแล้ว มีสายแล้วนะคะ สายที่แอดมินแนะนำไปเมื่อกี้นะ แล้วก็จะมีหางซิกแซกตัวนี้นะคะ อันนี้เราตัดไปแล้ววิธีการตัดนะคะ ก็ มีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ในช่องสามารถเข้าไปดูได้นะคะ จะชื่อว่าวิธีการใช้บล็อกวัดตัดหาง ก็จะมาประกอบเข้าพวงกัน นี่นะคะ เป็นสายริบบิ้น เราก็ จะมา พับ ครึ่งนิ้วนะคะ ตัวนี้ก็คือครึ่งนิ้วนะ จะพับอย่างนี้ พับทั้งสองด้านนะคะ หันออกนะคะ หันออกแบบนี้เลย นี่จ้า ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเข้าพวงกัน โดยการที่เราจะนำหาง ซิกแซกนะคะ วางก่อน อันนี้คือขึ้นอยู่กับวิธีใครวิธีมันเลยนะ อันนี้จะเป็นไกด์ตัวอย่างนะคะ การเข้าพวงที่ฉบับของร้านเองนะคะ ถ้าลูกค้าไปรับงานจากที่ไหนก็ต้องทำตามจากที่นั่นนะคะ นี่จ้า แล้วก็อีกด้านหนึ่ง อันนี้เราไกด์ไว้แล้วนะคะ ว่าพับครึ่งนิ้วเนาะ อีกด้านหนึ่งเราก็ประกอบแบบนี้เลย นี่จ้า นี่ดูให้ตรงแบบนี้นะ แล้วก็หันข้างหลัง แล้วก็แม็กให้อยู่ระหว่างกลาง นี่เราก็จะได้งานประมาณนี้ นี่นะคะ ลักษณะของเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะ ตอนต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการเย็บเกสรนะคะ ก็จะมีเข็มนะคะ แล้วก็เชือกฟาง เชือกฟางเนี่ยเส้นเขาก็จะใหญ่นะคะ เราก็เอามาแบ่งอย่างนี้นะคะ แบ่งแบบพอประมาณนะ ประมาณเท่านี้ แบ่งได้หลายเส้นแล้วเราก็ฉีกออกมานะคะ อันนี้แอดมินทำไว้แล้วนะ เราก็วิธีการม้วน เราก็ม้วนเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะ และแทง มันจะมีช่องว่างระหว่างแม็กตรงนี้นะคะ ให้เราแทงระหว่างตรงกลางเลยนะ นี้เราก็จะมีแผ่นยางนะคะ ซับไว้นะ เวลาเราดันนะคะ เราก็ดันจาก ขึ้นจากแผ่นยางอย่างนี้ จะได้ไม่ลื่นนะคะ ที่การเดียวกันกับ7แฉกเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนฟางจะเหลือไว้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ แต่อันนี้แอดมินก็อาจจะใช้10เซนค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็มาม้วนไปเลย บางที่นะคะเขาจะแบบเกสรตรงนี้อาจจะอยู่ด้านล่างเนาะ เราก็ต้องทำตามที่เขากำหนดให้นะคะ อันนี้จะเป็นไกด์ไลน์นะคะ แต่ถ้าเราทำขายเองอะค่ะ โดยแบบไม่ส่งแบบคนกลางอย่างเงี้ย เราก็ทำแบบนี้ได้นะคะ นี่เลย ตัดออกนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้ ริบบิ้นพวงมาลัยไหว้พระไว้สำหรับประกอบเข้าพวงนะคะ ได้แบบนี้เลย และคราวนี้นะคะ แอดมินจะมาให้ดูวิธีการที่ เราเข้าพวงไปขายนะคะ นี้นะคะ แบบนี้ก็คือพวงมาลัยแบบนี้10เส้นนะคะ จะมีคลิปวิธีการตัดสายเข้าไปดูได้นะคะ อันนี้สายเบอร์3นะคะ ที่เราทำพวงกันไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้แอดมินรวมกันมาแล้วนะคะ เป็น10เส้นนะคะ 10เส้นต่อ1มัดอย่างนี้นะ เราก็ พับเหมือนเดิม อันนี้สำหรับวิธีการแบบทำในพวงเลยนะคะ ที่ไม่ต้องทำแยกเส้นเดี่ยวๆ อันเมื่อกี้ทำแยกเส้นเดี่ยวๆ เพื่อทำให้ดูนะคะ ว่าวิธีทำเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้เราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ เราเตรียมไว้20ดอกนะคะ ต่อ1มัดอย่างนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเลยนะคะ เหมือนคลิป7แฉกนะคะ ที่แอดมินได้ลงไว้ ก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้คือเราทำจากในพวงที่เราแยกไว้เลยนะคะ ทำจากในพวงที่เรามัดไว้เป็นอย่างเงี้ย เราไม่ต้องมานั่งทำทีละเส้นนะคะ เราก็ทำแบบเหมือนแบบแม็กก็แม็กไปทีเดียวเลย แล้วเราก็จะมาเย็บเกสรทีเดียวเลยนะคะ เหมือน7แฉกเลยค่ะ ริ้วตัวนี้จะใช้10เซนนะคะ สำหรับแอดมินนะ ส่วนสายก็ใช้10ข้างละครึ่งนิ้วค่ะ เราก็ทำไปจนครบนะคะ วิธีนี้ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ แต่บางเจ้าเขาก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะ สามารถนำวิธีนี้ไปทำขายได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าทำส่งที่ไหนนะคะ อาจจะต้องถามสเปคงานเขานิดนึงนะคะว่าเขาต้องการสเปคงานแบบไหนเนาะ อย่างเช่น บางที่เขาอาจจะต้องการสายยาว 17 อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้สายยาว 17 นะคะ ส่วนดอกบางที่เขาอาจจะใช้ 5.5 ตัว ริ้วอาจจะใช้ 12 เซนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องดูสเปคงานเขาด้วยนะ เพราะว่าแต่ละที่เขาก็ไม่เหมือนกันจ้า ตัวนี้เป็น guideline นะคะสำหรับใครที่อยากทำขายนะ แต่ทางร้านไม่ได้รับซื้อนะ อันนี้จะเป็นสอนงานเบื้องต้นนะคะ เผื่อใครสนใจก็ลองเอาไปฝึกทำกันดูนะคะ สามารถไปศึกษาดูคลิปต่างๆของเราในช่องได้เลยนะคะ ส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะคะ จะอยู่ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปทักไปที่ ไลน์ แอดหรือว่าจะเป็น Facebook ของ 75 Star ได้เลยค่ะ เราจะมาเย็บเกสรกันนะคะ นี่เลย วิธีการเย็บก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ แบบที่เราทำแบบตัวอย่างเดี่ยวๆไปเนาะ เนี่ยตรงแผ่นเนี้ยเขาก็จะมีเซนบอกไว้อยู่แล้วนะคะ นี่นะ เราจะเอาแค่ 10 เซนนะคะ ฟางอย่าเพิ่งตัดนะคะ เราทำให้หมดก่อน นี่ พอได้แล้ว เราก็ มัดเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บตัวต่อไปได้เลย ไปเราก็จะมาตัดฟางตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตัดออกแบบนี้เลย แล้วเราก็จัดเขา นี่ อันนี้ที่เราทำล็อกคอไว้นะคะ วิธีการล็อกคอนะคะ ก็จะมีคลิปเหมือนกันนะ ลูกค้าสามารถไปดูได้ แล้วเราก็หนีบมา แล้วเราก็จัดเขานะคะ ให้มันเรียงสวยๆ เขาจะได้ไม่ยับนะคะ เวลาแบบเราขนส่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะได้ไม่พันกันนะคะ เขาจะได้ไม่พันกันนะ นี่พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็รูดลงมาเลยค่ะ รูดลงมาสุดเลย นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ล็อกคอเรียบร้อยนะ น้องก็จะไม่ไปพันกันกับพวงอื่นนะคะ นี่เลย เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเอาอย่างละ10อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้พวงละ10เนาะ เวลาขายนะคะ ก็จะขายเป็นทีละ10มัดนะคะ ก็จะเป็น100พวงมาลัยนั่นเองนะคะ ก็จะขายทีละ10มัดนะคะ 1มัดก็จะมี10เส้นแบบนี้นะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะมาลงไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย